เอาเจ้าปู่มาทำอะไรนี่
เอาเชฟ คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
ผมมา มาดูคดี
อ๋อ ผมมาแจ้งความอี
คดี
อีลาตาย
อีลาตายเหรอ เดี๋ยวไปคุยกันตรงนั้นดีกว่าไปเอาเพิ่งมา
เออ
นี่บ้านผมนะนี่
เหรอ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะเนี่ย
เหรอ
คุณมาแจ้งไกลขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหมันไปทำอะไรคุณ คุณถึงไปแจ้งมัน
มัน <coughs> มันกล่าวหาผม
เดี๋ยวมันก็บอกว่าไม่ใช่หนูอีก
อ๋อ มันไม่ใช่หนู หนูทำธุรกิจ
ไม่ใช่หนู หนูไม่มีอีเมล
อ่า
หนูอะไร
อีเมลไม่เหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวคอยดู
ครับ
แล้วแล้วของคุณเป็นยังไงบ้างล่ะ
ของผมก็ วันนี้มารวบรวมหลักฐานหมดทั้งสามตัวเลย
เหรอ
ครับ
มีตัวไหนบ้างอะ
มีจอนจัดชนีหมาดำ
เหรอ
นะครับ ก็เรียบร้อยหมด
มัดรวมเลยใช่ไหม
มัดรวม อันนี้มัดรวม
ยกเข่งใช่ไหม
ยกเข่ง มัดรวมยกเข่งเลย
เออ
เพราะว่า
ดังนั้น
ทางเจ้าที่ตำ
ของของของผมนี่ไม่ยกเข่งของผมอีลาตายคนเดียว
เอาคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
ไม่เอาชะนีด้วยเหรอ
ชะนีเขาโดนเยอะแล้วสงสารเออแล้วจรจัดก็โดนเยอะแล้ว
รถเดียว อืม เพราะว่าผมมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เออก็คือ อันดับแรกก็คือ ห้ามไปว่ากล่าวร้ายผมอีก
เหรอ
อ่าแล้วก็ทำคลิปขอโทษ
อืม
อ่า แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย
เหรอ
พวกนี้จะได้ไม่
แต่คุณไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมไม่ยอมความแน่นอน
ไม่ยอมครับ ถึงไหนถึงกันถึงไหนถึงกัน
เอาให้ถึงที่สุดถึงไหนถึงกัน
ถึงไหนถึงกัน
แต่ผมได้ข่าวว่าเขาเขาให้ทนายเขาไปบอกกับทนายคุณว่าตำรวจเขาไม่ไม่ไม่เขาปล่อยเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ้
โอ ยทนายคุกขี่นี่ตำรวจเขาตำรวจบ้านผมนะนี่
เหรอ
ครับผม เออตำรวจไม่รับสินบนครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับผมตำรวจบ้านผมซื่อตรง
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาถึงไหนถึงกัน
อ่า บอกว่าเขาบอกว่ายังไงอะเห็นครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับ
บอกว่าตำรวจบอกว่า โอ้ยไม่ไม่ได้ปล่อยสิ้นเดือนนี้อะไรนะ
สิ้นเดือนนี้คือเขาต้องส่งหมายไปอีกรอบหนึ่ง
อ่าหมายที่สอง
ครับผม รู้ไหมเจ้าปู่
ว่า
นางชนีเลื่อนอีกแล้ว
เลื่อนเลื่อนเลื่อนที่จะมา
ใช่ไปเดือนอะไรมิถุนา
มิถุนาเหรอ
มิถุนา
เห็นเขาร้องไห้นี่
มันเป็นไรอ่ะ มันเสียใจ
ไม่รู้เห็นเขาไลฟ์ไลฟ์สดทำคลิป แล้วเขาก็โชว์ แล้วก็โชว์ไอ้หมายของเขาแล้วเขาก็ร้องไห้อะ
เนาะ อ๋อ มัน มันไม่ มันไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่า
ไม่ทันเลยใช่ไหม
ได้ทำความผิดไปแล้วนะครับขอโทษก็ไม่เอานะครับไม่เอา
อืม ขอโทษไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาขอโทษ แล้วก็ขอโทษได้ต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ไปขอโทษในคลิปว่าอย่าทำอีก มันไม่ดี สิ่งแบบนั้นทำไม่ดี แล้วว่าคุณจะใส่ปี๊บคลุมหัวมันก็ได้ก็ตามแต่นะครับ คุณก็ต้องออกมา ตอนนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาแนะนำบอกแล้ว คือมันมีหมดนะครับ หลักฐานมีหมด แล้วก็ผมได้สอบถาม ค่อยบอกเจ้าแล้ว บักอ้วนนะบักนาทีนะ
อ่า
ส่งข่าวมาให้ผมหมดว่าวิธีทำหนึ่งสองสามสี่
ใช่ใช่คนใช่ใช่คนที่เขาเรียกว่าตือฮวนหรือเปล่า
<laughs>
เขามีหลายชื่อเหลือเกิน
ชื่ออะไรนะ
บางทีก็ตือฮวน
ผมเรียกมันบักหมูบิน
เมื่อก่อนเขาเรียกตือป้อยไก่ ตอนนี้ตือฮวน
<laughs> เหรอ
แล้วก็มีอะไรหมูสามชั้น
เนอะ
เขามีหลายชื่อเหลือเกิน
สรุปแล้วมันชื่ออะไรกันแน่บักอ้วนนะ
อ๋อเขาชื่อค่อยบอกเจ้าแล้ว
บอกแล้วใครใครดูดคลิปนี้ไปก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับด้วยเนาะดูเจ้าปู่
อ้าวแล้ว
Channel ดูเชฟยันมาแล้วเนาะ
อ่า ครับ
จะดูดฟรีนะ
อย่าอย่าดูดฟรีใช่ไหม
ครับผม
ดูดยังไงมันชื่นใจด้วย
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมาเจอเจ้าปู่ด้วยความบังเอิญนะครับเจ้าปู่มาจัดการอีหมาดำนะครับ ผมก็จัดการอีหมาดำมีชะนีแบบจรจัดนะครับ ก็คือ ไม่ยกโทษให้ต้องไปขอโทษผมในคลิปแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหาย ต่อไปก็อย่าไปทำอะไรที่ที่ไอหัวไม่มีขนสั่งไว้นะครับ มันสั่งยังไงนะครับ อย่าไปเชื่อมันเพราะว่าความผิดมันผิดมาไอหัวไม่มีขนมันไม่รับผิดชอบนะ
นะ
อ่า มันก็ได้เงินดิ
มันในงาน
อ่าไอพวกนี้ตาย ไอ้ลูกกระจอกตายเลยตายเลยนะครับ
อืม ไอหัวไม่มีขนใช่ไอหัวที่บอกหมาสีแม่มันมันวะ
อันแหละบอกหมาสีแม่มันนั่นแหละบอกไอ้
เออ เออ แล้วคุณจะไปไหนต่อเนี่ยเสร็จแล้วคุณจะตามผมไหมเนี่ย
ผมจะกลับบ้านผม
คุณจะกลับบ้านคุณเหรอ
กลับเราจะปลูกไปไหนนี่
อะ
ไปไหน
ผมก็ไปเรื่อยๆจะเจอกันใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวเจอกัน เจอกันในโลกโซเชียล พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ้นปุ้น
อันนี้คือ แม่น้อย ดู แม่น้อยก็คลิปสั้น ๆ แค่นี้ละค่ะ ถ้าใครรักแม่น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยบ้างเด้อ ขอบคุณมากค่ะ